สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บอ่าต้อนรับสู่ภูเก็ตนะครับ
ครับผม
ครับผมนะเพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลย
ใช่แล้วเพิ่งเอ่อลงเครื่องมาสักชั่วโมงที่แล้วเนี่ยครับ
นะฮะ ลง นะฮะแล้วก็มาที่นี่เลย
ที่แรกครับผม
นะครับก่อนหน้านี้นี่นัทเคยโอกาสมามีโอกาสมาเที่ยวภูเก็ตบ้างยังฮะ
เรื่อยๆครับจริงๆแล้วอย่างโอ้โหตอนอัลบั้มแรกเนี่ย
อือฮึ ครับ
เอ่อโหนานแล้ว <laughs> อัลบั้มแรกก็มาถ่าย
<laughs>
เอ็ม วี ที่ภูเก็ตครับผม
เออ
ตอนนั้นสมัยเพลงแบบรักได้อีกเพลงอะไรนู่นตอนนู้นนะครับอืม
นะครับ ใช่ไหมเออนะครับ นะครับตอนนั้นก็เริ่มประกวดใช่ไหมฮะ อ่าเอ
ครับ
เอฟ มาแล้วก็มีอัลบั้ม
เอฟสี่ครับของนัทก็
เอเอฟสี่สี่ตอนนี้ก็ห้า หก เจ็ด แปดเดี๋ยวนะ
<laughs> ห้าปีแล้วครับ
<laughs> กำลังจะไล่
กำลังจะมีรุ่นเก้าแล้วครับ
ไม่อยากนับเรื่องอายุเลยเนี่ย <laughs> เฮ้ยแต่ว่าหน้ายังใสอยู่ก็ยังโอเคอยู่นะฮะยังได้อยู่
<laughs> อ๋อขอบคุณครับ
<laughs> นะครับยังสู้กับรุ่นน้องพอฟัดพอเหวี่ยงได้
ฮะหลอกประชาชนไปวันๆครับ
<laughs> แหมมีคนชมน่ารักเต็มไปหมดเลย เอส เอ็ม เอส เข้ามาเออนะ
โอ้หน้าม้าทั้งนั้นนะครับ
<laughs> อย่างนั้นเลยนะครับนะครับวันนี้ก็เป็นเป็นอีกครั้งหนึ่งที่มาอ่าต้องบอกว่ามาทำงานแต่เพราะว่ายังไม่ได้มีโอกาสมาเที่ยวแบบว่าเที่ยวเต็มๆเนี่ยเคยมีโอกาสมาเที่ยวหรือยังแบบเต็มๆเลยไปเที่ยวทะเลไปเล่นน้ำไปดำน้ำ
ครับผม โอ้โหถ้าถ้าแบบเที่ยวจริงจังเนี่ยก็
ที่ภูเก็ตเนี่ย <laughs> อยาก
นานแล้วเหมือนกันครับของภูเก็ตเนี่ย
อ๋อก็ก็คือเคยเคยมีบ้างแล้ว
สมัยเด็กๆอะไรเงี้ยครับอืม
อืมนะครับอาจจะแบบว่าลืมลืมไปบ้างแล้ว
<laughs>
<laughs> นะครับมันนานว่าแต่ยังไงก็ตามแต่มาครั้งนี้นะครับถ้ามีโอกาสนะฮะก็ก็ลองไปเที่ยวดูนะครับแต่ว่าวันนี้มาอยู่กับเราที่นี่อสมทนะครับก็
ครับ อ่าครับผม
มาคุยเรื่องงานนะครับซึ่งก็เป็นอัลบั้มของนัทนะครับต้องต้องบอกนิดนึงว่าเพลงฉันยังอยู่ทั้งคนเนี่ยนะฮะตอนนี้ยังติดชาร์ตอยู่นะครับสิบเอ็ดสัปดาห์
ครับ ครับ โอ
เกือ้บเกือบจะสามเดือนละ
ว้าวขอบคุณมาก
สัปดาห์หน้าก็สามเดือนละนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยติดอันดับหนึ่งของเรามาสามสัปดาห์ติดต่อกันด้วย
<laughs> โอ้โหขอบคุณชาวภูเก็ตมากนะครับ
อ่าน่ารักน่ารักมากเพลงนี้แล้วก็ที่สำคัญนะฮะไม่ใช่เฉพาะภูเก็ตใช่ไหมทั่วประเทศเลยเท่าที่เช็คมา
อ่าใช่ครับก็
เออฉันยังอยู่ทั้งคนหลายๆที่เลย
หลายๆที่ครับก็ต้องขอบคุณ feedback จากทุกที่จริงๆครับอืม
อืม นะครับก็ถือว่าเป็นอัลบั้มหนึ่งที่ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะเพลงที่เล่นให้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้
อ่าคิดถึงดัง
คิดถึงดังๆเพลงนี้นี่เป็นยังไงมายังไงถึงได้น้องแก้วซาซ่ามา
เอ่อเพลงนี้เนี่ยต้องเล่าเล่าย้อนไปนิดนึงอะครับคือเพลงนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้จากการที่เวลานัดไปเล่นงานตามที่ต่างๆแล้วนัดรู้สึกรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีแต่เพลงช้าไปร้องแล้วเราอยากจะสร้างให้มันมีบรรยากาศคึกคักคึกคักอะไรอย่างเงี้ยครับ
มาร่วมได้ครับ ครับ อือฮึครับ อ๋อ อ่าอ่าครับ
นัดก็เลยเอ้ยงั้นเราลองแต่งทำนองเพลงที่มันแบบว่าเหมือนไว้ร้องโยนรับส่งกับคนดูได้ดีกว่าให้มันมีท่อนเราร้องแล้วอีกอีกคนร้องอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ ครับ
เออแต่ว่าพอพออัดเพลงมันก็มันจะเอาคนดูมาอัดไม่ได้นะครับเราก็ต้องต้องหานักร้องคู่กันอะไรเงี้ยก็เอ่อมาลงตัวที่น้องแก้วซาซ่าเพราะว่าคือส่วนตัวก็ชอบเสียงของเขาอยู่แล้วนะครับติดตามผลงานมาแล้วผนวกกับว่าโปรดิวเซอร์
อ่าอ่าใช่ใช่ต้องหา อืม ซาซ่ามีตั้งสามคนนะ
อ่าใช่ใช่ใช่แต่ว่าคือคือก็อย่างน้ำหวานเนี่ยเคยร่วมงานกันตอนละคร
เออ เออ อ่าอ่าฮะ
มีละครเคยเล่นด้วยกันนะครับแล้วก็
ครับ
แต่แก้วเนี่ยเป็นเป็นครั้งแรกที่ร่วมงานกันเนี่ยครับอืมแล้วก็ผนวกกับตอนนั้นก็ปรึกษากับทีมเพลงกับโปรดิวเซอร์อะไรเงี้ยครับแล้วก็โปรดิวเซอร์นัทเนี่ยพี่เต๋าภราดรเพ็งศิริเขาก็เคยร่วมงานกับซาซ่าเหมือนกันอืมเขาก็เลยคิดว่าเออเหมาะแน่ๆกับแก้วนี่
อืม นะครับ อะฮะครับ อือฮึ ครับ อืม อืม นะครับ ก็เลยได้มาร่วมงานกันเป็น
อืม ใช่ครับ
คิดถึงดัง ๆ แล้วเพลงออกมาน่ารักมาก
ใช่ก็จริงแล้ว
เออ
feedback เพลงนี้เกินคาดเหมือนกันนะครับเออเกินคาดไปเยอะคือหลายคนชอบหลายคนแบบเอาไปแชร์กันใน
ครับ
Facebook คือไป
อืมใช่ๆใช่ไหมครับ
ไปจังหวัดไหนคนก็ร้องได้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบโอ้โหแบบ
เพลงนี้จะ จะสื่อว่าคิดคิดถึงใครครับ
ตื้นตัน ก็
ห้ามตอบว่าแฟนคลับ ห้ามตอบว่าแฟน
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วมันก็
<chuckles>
มันทุกๆความมันเป็นความรักทุกรูปแบบอะนะครับเออ
นะ อา ได้หมดๆอืมครับ
คือแบบครอบครัวส่งหากันก็ได้เพื่อนส่งหากันก็ได้แฟนส่งหากันก็ได้ศิลปินส่งหาแฟนคลับแฟนคลับส่งหาศิลปินก็ได้อ่า
อา อารอดตัวไปนะครับ <chuckles> นะครับได้ได้หมดเลย
<laughs> มันได้ทั้งหมดครับ
เพราะว่าความหมายมัน มัน มัน มันครอบ อ่า ค่อนข้างกว้าง ใช่ไหมครับก็สามารถที่จะใช้สื่ออะไรต่าง
ใช่ครับ
ๆ ได้ ก็เลยเกิดมาเป็นเพลงนี้คิดถึงดังๆนะครับ
ครับ
โดยส่วนตัวแล้วเนี่ย นัทชอบเพลงช้าหรือเพลงเร็วมากกว่ากันอะครับ
เอ่อก็มีมีทั้งสองโหมดนะครับอืมคือก็
อือฮึ แล้วแต่อารมณ์ว่าจะเป็นแบบไหน
ใช่แล้วแต่อารมณ์คือเมื่อเมื่อก่อนถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยจะชอบเพลงช้ามากกว่าจะฟังแต่เพลงช้าเลยแต่เดี๋ยวนี้มานี่แบบฟังเพลงเร็วเยอะขึ้นเหมือนกันเนี่ยครับอืมแล้วก็เวลาไปร้องเพลงบางทีก็ชอบเพลงร้องเพลงเร็วเพราะมันมันแบบมันสร้างบรรยากาศแบบสนุกสนานได้ง่ายอะไรเงี้ยมัน
อือฮึ อืม อะฮะ ทีนี้คำว่า คำว่าเพลง
มันแล้วแต่ประเภทงานนะอืม
เพลงเร็วอย่างคิดถึงดัง ๆ นี่ก็เร็วระดับหนึ่ง เอาไปเร็วแบบแดนซ์เลยนี่ชอบไหมครับ <chuckles>
<laughs> เร็วแบบแดนซ์เลย
เราเราอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพ
ชอบ
ไม่ค่อยเห็นภาพสักเท่าไร
ชอบฟังแต่คงไม่ค่อยได้เอาไปร้องอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้ถนัดแบบว่าเต้นเป็นท่าเป็นอะไรขนาดนั้น
ใช่ไหมเออ อะฮะ อา อาจจะมีอะไรสักเพลงไหมว่าแบบว่า นัท ศักดาทรฉีกแนวแดนซ์ออกมาให้แบบว่าแฟนคลับแบบว่า <chuckles>
เหรอครับ <laughs> เกรงว่าจะหายกันไปหมด <laughs>
แต่ว่า แต่ว่าภาพ ภาพแบบนี้โอเคแล้ว ภาพแบบนี้โอเคแล้วนะครับ
ภาพภาพประมาณนี้ครับแต่ว่าในอนาคตก็คงคงได้เห็นอะไรแปลกใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับเป็นเป็นเป็นสีสันมากกว่าแต่ภาพภาพหลักๆก็คงไม่ไป
เออ ใช่ไหมอา ครับ
<laughs> ไม่ได้แบบว่าฉีกไปจากนี้ไกลนักอะไรเงี้ยครับ
อา นะครับ ก็ ก็ ก็เรียกว่าเป็นเพลง
ไม่ใช่อ่ามาอยู่ออกอัลบั้มแบบว่าล็อกมากันเลย
ไปเลย <chuckles> ไม่ใช่เอาที่
<laughs> อะไรเงี้ยก็ไม่ใช่ ครับ
เอาที่เราถนัด แล้วก็ที่เรา
ครับ
ที่เราชอบ แล้วก็คิดว่าทำของมันได้ดี
ครับผม
นะครับ นะฮะ แล้วก็โดยเฉพาะเพลงฉันยังอยู่ทั้งคนนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าติดอันดับ หนึ่ง มา
ครับ
สาม สัปดาห์ เพลงนี้เป็นยังไงถึงได้กลายมาเป็นเพลงฉันยังอยู่ทั้งคนได้ครับ
เพลงนี้ก็ เพลงนี้ก็เป็นเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ที่ได้แต่งทำนองเองเหมือนกันนะครับแล้วก็ตอนแต่งทำนองขึ้นมาเนี่ยคือส่วนตัวนะก็คือชอบเมโลดี้นี้มากๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเพลงนี้มันมันโรแมนติกดีอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ อือฮึ ครับ
แล้วก็เพลงนี้นี่คือเปิดฟรีเลยว่าส่งไปให้พี่เอกเป็นเอกเสกสรรนะครับคนที่แต่งเนื้อเพลงทุกเพลงของนั้นเลยนะครับ
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ
เอ่อให้เขาฟังดูแล้วเขานึกถึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
แล้วคือปรึกษากับโปรดิวเซอร์โปรดิวเซอร์เขาก็ไกด์ว่าเพลงนี้อยากจะให้ภาพของนัทมันเป็นเหมือนคนเป็นนักร้องที่อบอุ่นอ่ะอืมถ่ายทอดความรู้สึกที่อบอุ่นไปให้คนฟังที่ที่สัมผัสได้ง่ายอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ อืมครับ
มันเนื้อหามันก็เลยออกมาเป็นเอ่อเป็นเพลงฉันอยู่ทั้งคนซึ่งซึ่งถ้าฟังแต่ละคำในเพลงเนี่ยจะรู้ได้เลยว่ามันเป็นเพลงที่แบบ
ใช่ไหม แบบว่า
โรแมนติกโรแมนติกจริงๆคือตั้งแต่ประโยคแรกก็คือแผ่นหลังฉันมีให้เธอนั่งพิงผ่อนคลายตักฉันฉันมีให้เธอได้นอนพักกายคือมันเหมือนกับว่า
สุดยอดเลย อืม อือฮึ
ทุกๆส่วนของร่างกายฉันเนี่ย
ครับ
มันมีไว้เพื่อเธอเท่านั้นอืม
อื ม ซึ้งมากแล้วก็
คือมันมันเป็นมันเป็นความรักที่เรามอบให้กับใครสักคนทั้งตัวและหัวใจอะครับอืม
โอ้โฮ ดูแล้วโรแมนติกมาก ๆ เพลงนี้นะครับ
ครับ
แล้วโดยปกติแล้วนัทเป็นคนอย่างงั้นหรือเปล่าครับ?
อ่าก็มีบ้างครับ
<laughs> มี มีบ้างแล้วแต่ว่าจะอยู่กับใครอะไรยังไงใช่ไหมครับคนเรามันก็ต้องมีมุมโรแมนติกของเราบ้าง
<laughs> อ่าถูกถูกถูกเราก็ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่มาแบบว่าโรแมนติกตลอดเวลาทุกวันอะไรอย่างงี้ก็ไม่ใช่ครับอืม
ใช่ไหมครับเออ นะครับ ทีนี้เพลงฉันยังอยู่ทั้งคนเนี่ยนะ เมื่อ ยังไม่ได้เปิดให้ฟังเลย แต่ว่าอยากจะให้นัทเนี่ยลองช่วยร้องในช่วง
ครับ
อะ ท่อน Hook สักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ
ได้ครับ
อะ เพลงอันดับ
มา
หนึ่ง ของเราครับ เชิญครับ
จะไม่ไปไหนเลยฉันขอรับปากเธอไว้จะไม่ไปไหนไกลจะเหน็บจะหนาวเท่าไรจะไม่ไปไหนเลยจำไว้จะเผชิญวันคืนที่รออยู่ด้วยกันไปมีฉันและมีเธอ
ว้า ปรบมือให้หน่อย เยี่ยมๆ
ครับ
ๆ ๆ โอ้โฮ ขนลุกเลย
<laughs>
<laughs> นะ ร้องสดดีมากเลย
เออขอบคุณครับ
เออ นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ ที่ต้องยอมรับว่าเป็นเพลงที่ดัง แล้วก็ยังอยู่ในชาร์ตของเรายาวนานทีเดียวสำหรับฉันยังอยู่ทั้งคน
ครับผม
นะครับอ่า เห็นว่านัทมีโอกาสได้ ได้แต่งเพลงเอง
แต่งทำนองแต่งทำนอง
แต่งทำ มีเนื้อร้องนี่เคยเขียนบ้างไหมครับเพลง
เอ่อเนื้อร้องเนี่ยเคยเขียนในอัลบั้มแรกครับแต่ตอนนั้นเขียนเป็นเพลงภาษาอังกฤษครับอืม
อา เพลงอะไรอะครับ จำ จำได้
ชื่อเพลงว่า The Way to Your Heart ครับตอนนั้นอยู่ในอัลบั้มแรกไม่ใช่เพลงโปรโมทอะไรเงี้ยครับก็เป็นหนึ่งอีกหนึ่ง
อือฮึ อือฮึ อืม
track ในอัลบั้มเฉยๆอะไรเงี้ยครับ
อันนี้เขียนเอง
เขียนเองทั้งเนื้อร้องทำนองแต่ว่าถ้าอัลบั้มสองเนี่ยไม่มีไม่มีเขียนเนื้อร้องเองครับแต่เขียนก็แต่งทำนองเองเกือบทุกเพลงอะไรเงี้ยครับอืมรวมทั้งคิดถึงดังๆก่อนหน้านี้ด้วยเหมือนกัน
นะครับ อือฮึ อืม นะครับ เพราะว่าตามประวัติแล้วนัทก็ไปเรียนที่อเมริกามา
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ ก็เพราะฉะนั้นเรื่องผสมภาษานี่ก็ โอเค
ก็โอเคอยู่นะ
โอเคอยู่นะ <laughs> เออ อยากฟังที่แต่งเพลงภาษาอังกฤษอะครับ ชุดแรกอะ
โอ้โห
ยัง ยัง ยังพอจำได้ไหม
เดี๋ยวก่อนนะขอ
ยังพอจำได้ไหม
ขอขอลอง
เพราะ เพราะว่า เพราะว่า
รำลึกนิด
เพราะว่าชุด ชุดแรกเรา เรายังไม่มีวัตถุดิบเลยด้วยซ้ำ
อ่าครับ
อ่า ส่วนใหญ่ เพราะมันไม่ได้เป็นเพลงโพรโมตด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่เพลงโปรโมทครับไม่ใช่โปรโมทเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองนึก
อืมๆประมาณ ประมาณประมาณนิดหนึ่ง
อ่าอ่า
เออ นะครับ เพราะว่าเป็น
เอาเท่าที่จำได้นะครับ
อ่าเท่าที่จำได้ อา ๆ นิดหนึ่งๆ
<laughs> อ่ะ
อา เชิญครับ
Just show me the way to your heart, baby, 'cause I want to melt into you tonight. Just show me the way to your heart, baby, 'cause I wanna give you my all, my everything.
อาได้อยู่
เนี่ยเกือบร้องผิดนิดๆนะ
ๆได้ <laughs> พอได้พอได้อยู่พอได้อยู่เออนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่เอ๊ะเป็นยังไงอยากฟังเพลงเต็มๆชุด
ประมาณนั้น เป็นเพลงแบบมีเดียมมีเดียมครับเพลงนี้
อ่าชุดแรกก็ลองลองดูเผื่อยังมีอยู่
โอ้โหชุดแรกคงหายากแล้วเหมือนกันนะครับ
<laughs> หายากเลยใช่ไหมกลายเป็นของสะสมหายากไปแล้วเห็นไหมเนี่ยเออนะครับแต่ทีนี้มาถึงชุดชุดนี้แหละชุดล่าสุดที่เรากำลังจะพูดถึงเนี่ยนะครับก็ใช้ชื่ออัลบั้มว่าสามร้อยหกสิบเอ็ด
ครับ ครับ สามร้อยหกสิบเอ็ดองศาณัฐศักดาธรครับ
อืมแน่นอนต้องเป็นคำถามทำไมต้องสามร้อยหกสิบเอ็ด
ใช่ <laughs> มันก็คือมันเป็นอัลบั้มที่อ่ะคือเวลาเรามองอะไรรอบด้านมันก็คือสามร้อยหกสิบองศาถูกไหมครับแต่ว่าอัลบั้มนี้เหมือนอยากจะให้คนรู้ลึกยิ่งกว่ารอบด้านของนัทอะได้เห็นตัวตนที่มันชัดเจนขึ้นลึกลึกลงไปกว่าเดิมละเอียดกว่าเดิมอะไรเงี้ยครับมันก็เลยเออมันก็เลยเป็นที่มาของสามร้อยหกสิบเอ็ดองศาซึ่งองค์ประกอบทุกอย่างที่มันรวมกันมาเป็นอัลบั้มเนี้ยครับมันก็จะสะท้อน
อ่าใช่ครับ อืมมากกว่าเดิมอืม อือฮึ
สะท้อนความเป็นสามร้อยหกสิบเอ็ดองศาตรงที่แบบอย่างเพลงเองก็จะเป็นแนวป๊อปแต่ว่ามีวาไรตี้มีทั้งเพลงแบบว่าโหมด
ครับ
dark dark หน่อยสว่างสดใสโรแมนติกอะไรเงี้ยครับมีครบหมดแล้วก็ในในอัลบั้มเองก็จะมีถ้าเป็นแพ็กเกจใหญ่นะครับมันจะมีเป็น
อือฮึ ครับ ครับ
photo notebook ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหน้า
โอ
แล้วก็แบบรูปรูปเยอะมากก็คือรูปแบบทุกมุมอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีข้อความของนัทในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องต่างๆในชีวิตมุมมองต่างๆอะไรเงี้ยครับ
้ ครับ อือฮึ อืม โอ้อันนี้ต้องซื้อของแท้ทั้งนั้นนะฮะถึงจะได้เห็นร้อยเจ็ดสิบกว่าหน้า
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับ
เยอะแยะเลยนะฮะไปดูกันได้จุใจแน่นอนนะครับในอัลบั้มชุดนี้มีทั้งหมดกี่เพลงครับนัท
อ่ามีแปด track ครับจริงๆแล้วแต่แปด
แปด track นะครับ
track จริงๆแล้วมันจะเป็นเจ็ดเพลงกับเอ่อ track ที่แปดเนี่ยคือเพลงไม่มีพรุ่งนี้ซึ่งเอามาทำเป็นอ่า
จาก อัลบั้มรวมที่แล้วใช่ไหมฮะอืม
อ่าใช่ใช่ครับแต่มาอยู่อัลบั้มนี้ด้วยก็ทำเป็นเวอร์ชันอะคูสติกเป็น track ที่แปดครับผมอืม
ครับ อือฮึนะครับนอกเหนือจากเพลงที่เราได้ยินบ่อยๆฉันยังอยู่ทั้งคนก็ดีนะครับเพลงคิดถึงดังๆก็ดีไม่มีพรุ่งนี้ก็ดีมีเพลงไหนที่อยากจะลองแนะนำอีกสักเพลงไหมฮะ
คิดถึงดังๆนี่กันนะครับ ก็มันมันก็จะมีเดี๋ยวกันที่ที่คนรู้จักกันก็จะมีนาทีเงียบงันด้วยนะครับดับไฟด้วยน้ำมันอันนี้ก็จะอยู่ในอัลบั้มนี้หมดเลยนะครับ
ในในอัลบั้มหนึ่ง อ่าอันนี้รู้จักละ ครับรู้จักละ อืม
แล้วก็จะมีอีกสองเพลงก็คือเพลงอ่าหนึ่งคำที่รออันนี้เป็นเพลงแบบ
ครับ
มีเดียมมีเดียมสดใสสว่างสว่างพูดถึงแบบว่าเอ้ย
อือฮึครับ
เรารอฟังคำคำหนึ่งมานานจากจากคนคนหนึ่งอะไรเงี้ยครับแล้วในที่สุดเราได้ยินมาแล้วมีความรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยครับ
ครับ อือฮึ อืมครับ
และอีกเพลงก็เป็นเพลงชื่อผู้ร้ายครับเพลงนี้ก็จะเป็นโหมดแบบ
ครับ
dark dark เท่ๆเลยอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเนื้อเนื้อหาเนี่ยมันอาจจะ
อืม
อ่ามันอาจจะหักมุมนิดนึงคือจริงๆแล้วคำว่าผู้ร้ายเนี่ยหมายถึงว่าอยู่ดีๆเนี่ย เรารักคนคนหนึ่งแต่อยู่มาวันหนึ่งเราก็กลายเป็นผู้ร้ายโดยที่ไม่รู้ตัวเพราะว่า
อืม
เพราะว่าใจเขาอะเปลี่ยนไปใจเขาอยู่ที่อื่นแล้ว แล้วกลายเป็นว่าไอ้ความสัมพันธ์ที่เรามีอยู่กับเขาอะมันกลายเป็นกักขังเขาไว้อยู่กับเราเราก็เลยกลายเป็นผู้ร้ายโดยที่ไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ โอ้โห ลึกซึ้งมาก
อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออได้อยู่ได้อยู่
<laughs> เออแต่ว่าก็อีกสองเพลงนี้ก็แต่งทำนองเองเหมือนกันครับก็อยู่ในอัลบั้มใช่ครับ
แต่งด้วยอืมนะครับอยากฟังเพลงก่อนหน้านี้ครับมีเดียมมีเดียม
หนึ่งคำที่รอเหรอครับ
อ่าอ่าเพราะว่าเรายังยิงเราเองก็ยังไม่มีวัตถุดิบเลยนะเผื่อบางคนฟังแล้วไปซื้ออัลบั้มมาฟังเลยดีกว่าอ่าอ่าลองดูสักนิดหนึ่งครับ
โอ้โห อ่าอ่าลองลองดู ก็คุ้มจริงๆที่รอที่เฝ้าคอยมา ที่ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวทุกเรื่องราว ก็คุ้มจริงๆที่ เหนื่อยที่ได้ทำเพื่อเธอ แค่เธอบอกฉันพูดว่ารักกัน บอกเลยว่าฉันโชคดีกว่าใคร
เย
นะครั้บ
เยี่ยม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 เพลงมีเดียมจังหวะกลางๆอือหือนะครับก็น่าสนใจนะฮะโอ้ฟังไปหลายเพลงจริงแล้วเพลงอื่นๆเนี่ยที่อาจจะเคยได้ฟังไปบ้างแล้วในช่วงโปรโมทแรกๆนะครับ
ใช่ เป็นมีเดียมมีเดียมครับ ครับผม
นะฮะนั่นก็เป็นภาพรวมของอัลบั้มชุดนี้นะครับสามร้อยหกสิบเอ็ดนัดสามร้อยหกสิบเอ็ดองศา
สามสิบเจ็ดองศาณศักดาธรใช่ครับ
นะครับ นะครับอย่าลืมไปสามร้อยหกสิบองศาด้วยนะฮะมีร้านกาแฟสามร้อยหกสิบองศา
ตรงไหนครับ อ๋อเหรอ
<laughs> อยู่บนเขาสวยงามมาก
อ๋อโอ้โหบนเขาเลยเหรอครับ
บนภูเขาเอาจะได้มองรอบทิศทางไงอ่า
อ๋อ เป็นที่มาของชื่อ
ใช่แต่ของนัทลึกกว่าไงสามร้อยหกสิบเอ็ดองศา
<laughs> แต่ไม่ได้ขายบนเขานะครับ
นะ
วางขายทุกที่นะครับของ
ได้ครับ ทุกที่เลย <laughs> นะครับน่าสนใจนะฮะนั่นก็นั่นก็เป็นเพลงบางส่วนนะฮะที่หยิบมาให้ได้ฟังกันนะครับมีคำถามถามมาว่าพี่นัทได้ไปกินของอร่อยที่ภูเก็ตหรือยังคะ
ครับผม ครับ ยังครับ ลงจากสนามบินก็มาที่นี่เลยครับ
เอาแล้วสิอ่ะใครรับผิดชอบดีเนี่ย
<laughs> แต่เดี๋ยวเดี๋ยวได้ไปกินแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงครับ
นะครับไปแล้วต้องไปให้ครบนะฮะมี
คือมาต่างจังหวัดทีไร คืออาจจะพลาดการเที่ยวไปนะครับ แต่ไม่เคยพลาดการกิน
ใช่ไหมฮะ โอ้โหอันนี้แบบขาดไม่ได้เลย
จริงๆ เออทีนี้
นะครับ ยังจำได้ไหมว่าครั้งสุดท้ายมากินอาหารภูเก็ตเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นเมนูพื้นเมือง
ร้านระยาเนี่ยแหละครับ
อ๋อส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารที่ทานกัน
<laughs> ครับผมโอ้หลายอย่างนะครับหลากหลาย
อ่าเป็นกับข้าวอะไรพวกนี้ใช่ไหมอือฮึ อร่อยของเขาอร่อยบรรยากาศดีด้วย
ครับ ใช่ครับ
เอ่อนะครับวันนี้เพราะนั้นก็ระยะอีกสักมื้อใช่ไหมฮะ <laughs> มีการแบบว่า
ไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวลองดู
เออเดี๋ยวลองดูนะถ้าเกิดว่าคิวว่างก็จะได้ไปนะฮะแหมอ่ามีคนแอบฟังเต็มไปหมดเลยนะฮะไม่ต้องแอบฟังก็ได้นะครับ
<laughs> แอบฟัง
นะครับฟังตรงๆนะฮะก็ก็เป็นอ่าอัลบั้มนะครับนอกเหนือจากเพลงแล้วเนี่ยนะฮะนัทยังมีโอกาสได้ได้ทำงานอะไรเบื้องหน้าอีกไหมฮะ
เบื้องหน้าถ้าไม่ใช่งานเพลงก่อนหน้านี้จะมีงานเขียนหนังสือครับผมชื่อหนังสือว่ามองทุกอย่างจากทุกมุม
ครับ
ซึ่งนัทเขียนเอาประสบการณ์จากสมัยที่เรียนมหาลัยที่ฮาร์วาร์ดนะครับที่อเมริกามา
อือฮึอือฮึครับ
มาโยงกับชีวิตในฐานะแบบคนหนึ่งในวงการบันเทิงไทยเออจริงๆว่ามันจริงๆแล้วมันมีจุดเกี่ยวข้องกันยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ครับ
เออก็ก็เขียนหนังสือแล้วก็ก่อนหน้านี้นอกจากนั้นก็จะเป็นแบบว่าเล่นละครเวที
ครับ
ครับผม
นะฮะก็ก็ก็ที่ผ่านมาที่เราได้เห็น
อืม ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มีอัลบั้มชุดนี้ออกมานะครับเรื่องของละครก็ดีเรื่องของภาพยนตร์มีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนครับ
อัลบั้มชุดนี้ใช่ครับ ครับ
<laughs> เนี่ย
น่าน่าจะยากนะครับ <laughs> คือคือเรามามาในสายเพลงเป็นหลักอะครับเป็นเป็นศิลปินนักร้องอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่ะไม่แน่นะ แล้วแล้วแล้ว ตอนที่เราเคยไปเล่นละครเวทีอะไรเราชอบเรื่องของการแสดงบ้างไหมฮะ
ก็ชอบครับแต่ว่าเอ่อคือที่ชอบหลักๆเพราะมันมีร้องเพลงด้วยไงอ่าที่ชอบมากกว่าเออเพราะว่าเอ่อมันมันได้ทำในสิ่งที่เรารักจริงๆอะไรเงี้ยครับการแสดงมันก็ถือเป็นเป็นอีกความท้าทายหนึ่งเนี่ยครับอืม
อ๋อประเด็นอยู่ตรงนั้นอืม อืม ครับ นะครับแต่พูดถึงก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกนะฮะที่พอมาเข้าประกวดเอเอฟ
ครับ
ปุ๊บเนี่ยเราได้ทำอะไรเยอะแยะมากมายเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะแบบโอ้เห็นเขาทำไม่น่าเชื่อวันหนึ่งเราเราได้ทำ
โอ้โหแบบ เยอะมากครับคือพอเป็นเอมนี่ได้ทำแทบจะทุกอย่างในวงการแล้วครับจริงๆแล้วจริงเราก็เหลืออย่างเดียวที่ไม่เคยทำก็คือเป็นเอ้ยสองอย่างดิสองอย่างก็ยังไม่เคยไม่เคยเล่นหนัง
ครับ หนังครับ
กับไม่เคยทำพิธีกรครับ
อื ม
ซึ่งซึ่งแต่พี่แต่พี่อ๋อยังยัง
ดีเจเป็นหรือยัง อ่า <laughs> อย่าเป็นเลย
ไม่เป็นไรครับ
อย่า อย่าเป็นเลยครับดีเจ
พูดไม่เก่งครับ
<laughs> เดี๋ยวมาแย่งอาชีพ <laughs> โอ้ยิ่งเจอเจอดีเจหน้าตาแบบนัดเข้าไปด้วยตายกันหมดเลย
ประมาณนั้น โอ้ยไม่หรอกครับ
<laughs> เออนะครับอ่ะเพราะฉะนั้น
อ๋อแต่จริงๆแล้วถ้าถ้าพูดถึงผลงานการแสดงก็เดี๋ยวถ้าใครอยากดูนะครับ
ครับ
มีไปรับเชิญ
อือฮึ
ซิทคอมเรื่องสุดยอดของอสมทนี่แหละครับอ่า
อ๋อ
ก็วันที่ สิบห้า เมษายนตอนนี้
จะ on air วันที่สิบห้าใช่ไหมฮะ
ช่องเก้านี่แหละครับอืม
นะครับอ่ะไปดูนัดอีกบทบาทหนึ่งนะครับ
ครับ ครับผม
กับการรับเชิญ ไม่แน่รับเชิญครั้งนี้
ใครที่ไม่ได้เล่นน้ำวันนั้นนะครับ ก็ลองเปิดทีวีดู
<laughs> ไม่แน่นะรับเชิญ รับเชิญวันนี้อาจจะได้แบบว่าเห็นเข้าตาอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่เป็นระยะยาวอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ
โอ้ย ไม่ต้องดีกว่า
อืม มีใครฝากนัดซื้อน้ำพริกกุ้งเสียบด้วยก็ไม่รู้ส่งมา
อ่าฮะไม่เห็นส่งตังมาด้วยเลยอะ
<laughs> พี่นัท <laughs> ฝากเฉยๆก็ไม่ได้
เออเดี๋ยวโอนเข้าบัญชีด้วยนะครับ เดี๋ยวบอกเบอร์เลยที
เอาอย่างนั้นเลยนะฮะเอาละฮะในก็คุยกันเล็กๆน้อยๆสำหรับการมาเยี่ยมเยียนในวันนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวนัทมีอะไรฝากเอาไว้ในช่วงท้ายเชิญเลยครับ
ก็เอ่อฝากซิงเกิลใหม่นะครับ เพลงฉันอยู่ทั้งคน ซึ่งมี เอ็ม วี แล้วนะครับ ลองไปดูกันใน YouTube ก็ได้นะครับ เอ็มวีนี้ค่อนข้างที่จะเออตั้งใจทำกันออกมานะครับ
ครับ อือฮึ
แล้วใน เอ็ม วี จะมีแบบ intro เปียโนเพิ่มมาด้วยจากเพลงจริงอะไรเงี้ยครับแล้วก็เนื้อเรื่องนี่ค่อนข้างซึ้งทีเดียวอยากให้ลองไปไปดูกันครับผม
ครับ
แล้วก็ฝากอัลบั้มชุดใหม่ไว้ด้วยครับ
ครับ
ใครยังไม่มีครอบครองอย่าลืมไปหามา
อืมหลายๆเพลงที่ร้องให้ฟังเมื่อกี้ก็เพราะเลยเพราะฉะนั้น
ครับผม รับรองว่าเป็นอัลบั้มคุณภาพอัลบั้มหนึ่งครับ
ครับ หลายคนบอกว่าอย่าไปดูไอ้ร้อยเจ็ดสิบหน้านั่นแหละ
อ่า
<laughs> นะ
ครับ
อ่า อันนี้ขอบคุณนัทมาก ถ้ามีโอกาสก็แวะมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ